สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ 25 ธันวาคม 2568 นำข่าวมาบอกครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเว็บไซต์สมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยนะครับ วันนี้วันที่ 25 ธันวาคม 2568 ได้โพสต์ข่าวนี้เรานำภาพกราฟิกจากเว็บไซต์สมาคมฌกสอสมมาอ่านให้ฟังครับ โดยสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยเขาบอกว่า ประกาศการจ่ายเงินสงเคราะห์ครั้งที่ 1 รอบรับรองธันวาคม 2568 สมาชิกเสียชีวิตที่สมาคมได้รับเอกสารคำขอรับเงินสงเคราะห์ เอกสารครบถ้วนพร้อมจ่ายนะครับ เอกสารถึงสมาคม ช่วง 29 ตุลาคม ถึงไม่เกิน 28 พฤศจิกายนนะครับ สมาคมได้ทำการจ่ายเงินสงเคราะห์ครั้งที่ 1 ในวันที่ 22 ธันวาคม 2568 ที่ผ่านมานี่ครับสำหรับผู้เอกสารครบถ้วนนะครับจำนวนเงินที่โอนไปแล้วนะครับ โอนครั้งที่ 1 526,020 บาท 71 สตางค์นะครับ คิดเป็น 98% ของยอดเงินที่หักได้ ยังไม่ครบนะครับ เนื่องจากมีจำนวนสมาชิกที่ไม่สามารถหักเงินได้ เมื่อวันที่ 15 ธันวาคมเนี่ยหักไม่ได้ 26,002 คนนะครับ จำนวนเงินที่โอนไปนะครับ 526,020 บาท 71 สตางค์นะครับ จากจำนวนเงินที่จะได้ทั้งหมด 535,545 บาท 25 สตางค์นะครับ ก็ยังได้ไม่ครบอยู่ 9,524 บาท 54 สตางค์นะครับ 9,524 บาท 54 สตางค์นี้คิดเป็น 2% นะ ก็ได้ไปแล้ว 98% เหลือ 2% นะ สมาคมจะจ่ายเงินส่วนที่เหลือนะครับ ตามยอดที่ตามหักได้จากสมาชิกอีกนะครับ หักได้อีกเท่าไหร่ก็จะโอนอีก ตั้งเป้าว่าจะโอนภายในไม่เกิน 90 วันนับจากวันจ่ายครั้งที่ 1 วันจ่ายครั้งที่ 1 ก็คือวันที่ 22 ธันวาคม 68 นะครับ ไม่เกิน 90 วันนับจากวันจ่ายครั้งที่ 1 ก็นับไป แต่ส่วนใหญ่ก็มักจะเกินนะครับ เขาจะหักจากสมาชิกที่ยังหักไม่ได้ก่อน แล้วจึงโอนให้ ทายาทผู้เสียชีวิตอีกนะครับ ยอดผู้เสียชีวิต 1,171 คนนะครับ ก็ได้รับการโอนไปแล้วเมื่อ 22 ธันวาคม 68 ยังไม่ครบอยู่ 9,524 บาทเศษๆนะครับ สาเหตุที่ยังได้ไม่ครบก็เพราะว่า หักไม่ได้ 26,002 คนนะครับ อันนี้ก็คือข่าววันนี้นำมาบอกกล่าวพี่น้องอสมครับ ช่วงนี้ ตอนบนของประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานนะครับ หนาว นะครับ ก็ น่าจะหนาวต้อนรับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ก็ระมัดระวังสุขภาพนะครับพี่น้องอสมโดยเฉพาะภาคอีสานนะครับ วันนี้เริ่มหนาวกว่าปกติกว่าเมื่อวานนะครับ ภาคอีสานภาคเหนือนะครับ ภาคกลางภาคตะวันออกก็หนาวเหมือนกันนะครับ ในขณะที่ภาคใต้นะครับ มีฝนนะครับ ภาคใต้ 7 จังหวัดแถวภาคใต้ระมัดระวังฝน ตกหนักถึงหนักมากอาจมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ติดตามข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาและข่าวจากกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยด้วยนะครับสำหรับพี่น้องทางภาคใต้นะครับ วันนี้ 25 ธันวาคม 2568 ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ